สภาวะจิตเป็นยังไง ของการที่ ได้เข้าสู่ความเป็นพระโสดาบันแล้ว เราเรียกว่าพระโสดาบันเนี่ย เป็นชาวบ้านชั้นเลิศเป็นชาวบ้านชั้นดี เป็นผู้ปิดอบายภูมิเรียกว่าพระโสดาบัน สภาวะจิตแบบไหนเรียกว่าเป็นพระโสดาบัน สภาวะจิตที่ เข้าสู่ การเรียนรู้การรู้แจ้งการเห็นการเกิดการดับ ของไตรลักษณ์ เห็นการ เกิดดับของไตรลักษณ์เห็นอนิจจังความไม่เที่ยงแท้เห็นทุกขังทนสภาพเดิมไม่ได้ เห็นว่าร่างกายสักแต่ว่าเป็นนามสมมุติดินน้ำลมไฟมาประชุมกัน เป็นสภาวะที่เรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรม นั่นแหละเรียกว่าความเป็นพระโสดาบัน สำหรับผู้ที่ได้ความเป็นพระโสดาบันนั้นผิวพรรณเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม จากผิวคล้ำก็กลายเป็นผิวใสผิวสว่างเกิดขึ้นเรียกว่าพระโสดาบัน ไม่มีความรู้สึกร้อน เหมือนคน สามัญชนธรรมดาทั่วไป มีความรู้สึกเย็นเพราะทำไมจึงมีความรู้สึกเย็นก็เพราะว่ามองเห็นความจริง ของธรรมะนั่นเอง พระโสดาบันนั้นมีศีลอันบริสุทธิ์ เพราะทำไมจึงมีศีลบริสุทธิ์ก็เพราะว่า จิตบริสุทธิ์แล้วนั่นเอง พระโสดาบันยังมีความโลภอยู่ไหมความโลภไม่มีแล้ว พอได้ความเป็นพระโสดาบันแล้วผู้นั้นจะมีความเมตตามากขึ้น แต่พระโสดาบันไม่ได้มีความเมตตาแบบมั่วๆ แต่พระโสดาบันนั้น มีเมตตาให้บุคคลที่ควรมีเมตตา กามราคะยังมีอยู่ไหมมีแต่ไม่มีมากเหมือนคนธรรมดาทั่วไป เพราะว่าพระโสดาบันนั้นเห็นสตรีเห็นผู้หญิงแทบจะไม่เกิดกามราคะเลย แต่พระโสดาบันมีครอบครัวได้ท่านเกิดเฉพาะกับภรรยาของตนเท่านั้น ปฏิบัติอย่างไรจึงได้ความเป็นพระโสดาบันก็คือปฏิบัติมรรคมีองค์แปด ย่อลงมาสั้นๆคือศีลสมาธิปัญญา ถือศีลห้าเป็นหลัก แล้วทำยังไงปฏิบัติยังไง เรื่องการถือศีลก็คือรักษาใจให้ดี รักษาใจให้ดีไม่ให้เกิดอกุศล เส้นทางของการเป็นพระโสดาบันเนี่ยก็คือการเจริญมรรคแปด ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น บางคนเข้าใจว่าต้องไปอ่านหนังสืออ่านตำรามาถึงจะได้ความเป็นพระโสดาบัน ถ้าอย่างนั้นเขาก็ได้กันหมดแล้ว จริงไหมญาติโยม ไม่ใช่ การเป็นพระโสดาบันเนี่ย คือการเรียนรู้สภาวะกายและจิตของตน ไม่ใช่การนั่งสมาธิจิตนิ่งๆ ไม่ใช่ การเรียนรู้การเห็นทุกข์ พอเห็นทุกข์แล้วก็รู้แจ้งแทงในธรรมตรงนี้ จึงเรียกว่าพระโสดาบัน เมื่อได้ความเป็นพระโสดาบันแล้วก็ปิดอบายภูมิ ไม่ต้องตกนรกนั่นเอง สามารถปิดอบายภูมิให้ตนเอง สามารถปิดอบายภูมิให้คนที่รัก คือพ่อแม่ได้ เจริญพร